เฮือนโบราณหลัง โอ้ ตายแล้ว กำลังสิไปวัด ถ้ำตูม ยามมื้อคืนสิมาจั่งใดนี่
เปิดไฟมากนะ
แม่นบ่ ทะเลหมอกหรือเป็นอิหยัง หมอกบ่
อืม
หึ
อืม
ว้า มีแต่ไร่เขาอะ
เขาอยู่นี่เขายังบ่เข้ามาจักเทื่อครับ
มันเป็นอันเหวลงไปเดะนี่
อืม
ลงไปทาง มีทางรถไปได้อยู่ก็สิมีรถเข้ามาอยู่
เด็กมาแต่ว่าฝากไว้นี่กินข้าวเลย
ทางสุดยอด วัดอยู่ดงอยู่ป่าอยู่เขา วัดเขา วัดถ้ำ
อืมคนก็เข้ามาอยู่
นอนคือสิบ่ได้ยินเสียงรถลา เอ้า มันมีทางใหญ่อยู่นี่เข้ามาอีก ได้หลายทางตั่ว เอ้า ไปทางใดบัดทีนี้ มีรถมาทางนี้ได้ เอ้า บ่แม่นตัดไปพู้นติ เส้นว่างหั้นแหม
อืม
<laughs> ตายแล้วกู <laughs> กลับถูกบ่
ไม่สอดออกป้องได้วะ
ยังว่า ว่างหั้นมันมีทางไปหั้นอยู่เดะหน่อยหนึ่ง
ฮะ
มันคือว่า2 กิโล มันคือมาบักไกลหนึ่ง
3 กิโล
บัดเข้ามาอีกเป็น วัดป่าธรรมนาถ มันบ่แม่นแล้วซั้น
จะไปสอดใส่วัดที่นี่
อืม เออว่ะ แปลกมีแต่ป่าแต่ดงบ่แม่นแล้วแหละป่า
อ่า
ถ้าวัดมันก็ต้องมีป้ายบอกแหน่เนาะ บ่แม่นทางน้อยๆไปหั้นบ่วัดน้อยๆที่ขึ้นจากนี้แล้วเลี้ยวลงไปเลยอะนะ ที่เราขึ้นมาว่างหั้นมันมีทางไปต่ออยู่เดะ
เอาเขาว่าตีนเขาก็อยู่พี่ตัว
มันคือสิอยู่ไกลแท้3 กิโลหนึ่ง มันเลยมาแล้วเดะเนี่ย
กันไปฮอดหมู่บ้านนั้นบ่เห็นก็กลับกันตัว ไปหาวัดทางข้างล่างก็ได้ แล้วขากลับไปนี่สิตรงไปเลยสิกลับคลองเก่า
ก็สิบ่กลับของเก่าสิออกไปเลยมันสิถูกติ อันนี้ป้ายวัดแม่นบ่
อืม แม่นบ่
วัดอิหยัง
วัดถ้ำ
ถ้ำคูหาบรรพต <laughs> มาวัดดอนตูม เป็นมาวัดนี้ซ้ำ เป็นวัดน้อยๆล่ะเนาะ
อืม
สิบ่แม่นหม้องท่องเที่ยว สิมีพระอยู่นิดๆหน่อยๆแหละ กลับเถอะ เดี๋ยวเข้าไปเพิ่นสิว่ามา
อืม
ลักของพระติสู โดนๆบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ มาต้มมาลวงมาหลอกพระติสู <laughs>
ถ้าคนก็สิอยู่หลายอยู่แล้วว่า ในบ้านในป่าในดงเนาะ
อือฮึ เป็นเขาลดหลั่นกัน ซับซ้อนเนาะ
อืม
หือ